เรียกผมว่าปีเตอร์แมลงสาบ
เอาละครับวันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับชื่อร้าน Mello Topup นะครับเป็นร้านที่เติมเกม PUBG Mobile ในราคาที่โคตรถูกโคตรคุ้มและวิธีการเติมก็แสนจะง่ายดายแถมยังปลอดภัยอีกด้วยโดยวิธีการเติมเพียงแค่เลือกแพ็คที่เราต้องการเติมโอนเงินและส่งสลิปพร้อมเลข ไอ ดี กับชื่อตัวละครเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับรอไม่นาน ยู ซี ก็จะถูกส่งเข้าเกมให้เราอย่างรวดเร็วสามารถติดตามโปรโมชั่นสุดคุ้มได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ไปที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะและทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าจะเติมก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปอย่าลืมไปเติมกันนะครับ
อ่าเจอแล้ว
อยู่ชั้นหนึ่งใช่ปะ
เอาเฮ้ยลงสิ
นี่ต้องใส่เก็บเสียงยังเกรียน
เอาไม่ล่วงมาแล้ว
อืม
ยิงยาย
ยิงตรงใหญ่นะ
เอาเฮ้ย
อย่ายิง
ไอ้
วาย
กล่องนะ
เหี้ย
วาย
ต่อไปนะ
ยิงตรงใหญ่ดิยิงกล่องเฉย
เฮ้ยโอ้โหโคตรกล่องโคตรอึด
ชั้นสามอ่ะ
ต้องยิงตรงใหญ่
ไม่รู้ขึ้นไปเลยชั้นสาม
อ๋อยิงใหญ่เหรอ
ครับผม
ชั้นบนสุดเลยตรงนั้น
ใช่ตรงใหญ่
เวรกรรมยิงหมดแม็กเลยยิงหมดสองละแม็กเลย
โอ้เอ็ม เอ็มเอ้ยเอ็ม
เฮ้ย ดูเลยไงเขาทิ้งเก็บเสียงอยู่ผีไปไหนมาเนี่ย
อุ้ยคนหรือเปล่าวะน่ะ
มีคนได้เดียว
ได้แล้วบอกเลยว่าเกรียนจัด
อืม
บอท
โยนพีใส่เก็บเสียงแล้วไปปีนต้นไม้อยู่นะแม่งโคตรเกรียนอะโคตรโกงอะพูดได้คำเดียว
ใช่ไม่รู้อ่ะ เขาไม่รู้เลยอะมิสายยังไม่ได้ใช่ปะ
ใช่
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
อยู่ดีร้องมันวิ่ง่
ใช กำลังไป
อ่าไกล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 
เฮ้ยไม่ร่วงได้ไงอ่ะ
ไม่ต้องไปแล้วมั้ง
อุ้ยโอ้โหไปทางนู้นกันหมด่เลยตายแล้ว
เขาเอาอยู เฮ้ เฮ้
โอ
เฮ
โอ้โดนแย่
้
รู้ไม่ต้องห่วง
งคิวโอ
ไม่เรียกสัก
้
แต่เอ็มหนังเหนียวจะตายอ่ะไม่ต้องไปหรอกพี่รู้
คำ เฮ้ย
แต่เอ็มมันหนังเหนียว
อืม
รู้พูดกับผมเลยครับ
ตายยาก
คุณกับปะบอยคุณลบเพื่อนเขาไปเลยเชื่อผม
<laughs> เขาอยู่แค่เดียวกับผมนะส
จะลบเพื่อนเนี่ย
โอ้
ิ
เดี๋ยวนะเหมือนลบประจำใจอ่ะลบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ไม่ได้โหล
โอ้
<laughs>
โหไม่รู้
เวรกรรมแท้
ไง
ทำไมอ่ะ
ๆตอนคัดคนเข้าแขนไม่ดูเลย
เมื่อกี้
อุ้ย
แต่รู้พี่มีหกหกอ่ะเอาวะ
ไม่เป็นไรครับ
พ่อพี่ไม่ใช้เก็บสาม
โอ้ถึงขั้นขับรถหนีเลยที่คนนั้นอ่ะ
โอ้ยเขาไม่ใจ
ความโดนอีก
ผมไม่เห็นนะ
คนนั้นเยี่ยม
ไหน
แล้ว
เลย
ไหนไอ้บอท
Awesome. Watch out!
โดนแล้ว
ว่าไม่รู้นะว่าเองเป็นบอท
เอาความจริงเขาอาจจะเป็นประธานบริษัทก็ได้นะ
โอ้โห ลวง
หึมุกอะไรอ่ะมุกอ่ะพี่ เป็นมุกซะด้วย
รับมุกเขาหน่อย
โหดขำเลย
แป๊กมันเยอะเลย
จัด ขำมากเลยนะเมื่อกี้
หกหกเอาปะ
นี่นี่อันนี้มีเครื่องยิงใหญ่พี่สาย
Marked an enemy death crate.
ไหนครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
อยากแบบขาไม่แตะพื้นเลยแบบบินแบบตลอดตลอดเลยอะ
ทำได้ถ้ามีความสามารถพอ
อืม
โอ้โหมันเหมือนมันคูลดาวน์นิดนึงอะ
ได้นะได้นะ
ได้เหรอครับ
มันทำได้มันทำได้ ระหว่างสองต้นอ่ะได้เรื่อยๆเลย
มันต้องเล็งต้นไม้ดี
ใช่แค่ต้องเล็งให้โดนเท่านั้น
มีเอาพี่โยนทิ้งแล้วนะโขบหกเนี่ยเพราะว่าพี่ว่ามันไม่ต้องใช้
เอพีพีน่าจะง่ายกว่า เอพีพี
อะไร ก็พี่ยิงไม่โดนอะ
อ่าได้เรื่อย
I got supplies.
เอาอีกแล้วค่ะนะ
ๆเฮ้ย
อะไร รถไม่ต้องใช้ใช่ไหมจะ ดึงใหญ่อย่างเดียวเลย
ๆอืม เอารถก็ได้รถมารถมา เอารถมาแล้วแบบเราเจอคนแล้วเราค่อยลงไง
ออกมาไกลแล้วนะ
เฮ้ยหายแล้ว
เออ
ยิงใหญ่ก็ได้
เฮ้ยบอท
มันก็ไวปั่นรถนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอคน
เจอบอทแล้วมั้งเกมนี้
มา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 
ทำไปกำลังไป
เจอไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยปากบอยไปรู้จักคนชื่อออ
บาบอยโซคิว
น้องหนึ่ง
โต้ได้ไงเนี่ย
เขาลูกครึ่งด้วยนี่
ไม่ได้นะ
อ่ะไอ้นี่รู้อีกว่าเขาลูกครึ่ง
อ๋อ
ใช่
เรื่องผู้ชายเนี่ยแม่นเหลือเกินนะอาญา
เปล่า
หมดเลย
เปล่าค่ะเขาพกมาครึ่งลูกค่ะ
โอ้โห รู้ด้วยรู้หมดเลยแต่ว่าว่าแต่ใครอ่ะคือออโต้อ่ะผมไม่รู้จักอ่ะพี่ชาย
นั่นดิใครหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมเริ่มดังแล้วไง
อืม
ผมได้เล่นกับคุณกับปากบอยแล้วผมเริ่มไม่รู้จักใครแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห
ไม่เอาสักบาท
ขนาด
ไม่เอาแล้ว
อืม
ขนาดนั้น
เริ่มไม่รู้จักแล้ว
ไปอ่านซับทุกคน
แต่เอ้ยอย่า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 
แค่อย่าติดตามมัน
อย่าอย่าอย่า
อย่าติดตามมันนะคะคนเนี้ย
อย่าทำอย่างนั้นเลยอย่าทำอย่างนั้นเลย ลางๆยังลางอยู่ยังไม่ทันลืม
ลางๆด้วย
ลางลาง ลางนะไม่ใช่นะอัลไซเมอร์ไงแก่แล้ว
ด่าคนอื่นโอ้เวลาด่าคนอื่นนะเอาผ้ามาเช็ดปากด้วยนะครับเดี๋ยวน้ำหมากจะกระเด็นติดจอโทรศัพท์
ไม่ดูตัวเองเลยเอ็ม โถ มึงก็ไม่ดูตัวเองเลยเอ็มไอ้แก่ เสียงแก่มาก
ดูตัวเองด้วยครับโอ้โห
แก่ไม่เอาทรงเลยแก่
น่าจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะสี่สิบกว่าแล้ว
พอดีไม่มีลูกอะค่ะมีแต่เต้า
ยันยานอย่างนั้นนะมีย่าบอก หมายถึงหูนะยันยาน ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าทำให้ใครคิดไม่ดี
เอ็มมันชั่วค่ะทุกคนเอ็มมันชั่ว
เฮ้ย
เยสเช่ได้ไงโยที่อยู่ข้างพี่เสมอมีอะไรปรึกษากันตลอดแม้กระทั่งเรื่องหนองในอ่ะเออพี่ยังเคย
มีคนบอกสามด้วย กูไม่เคยเป็นในเวน
ไง
<laughs> พอเหอะ
แม้กระทั่งตอน
โคตร
พอเหอะเรื่องนั้น
ที่พี่เป็นหนองในแล้วก็ติดซิฟิลิสมาพี่ยังปรึกษาผมผมยังแนะนำพี่ได้เลยแล้วตอนนี้พี่ลืมผมได้ไง
เกลียดเลย วันนั้นผมพูดผิดแค่นิดเดียวเออเอาไปพูดไม่หยุด
<laughs> เล่นมุกมาแบบกาปั่นๆได้ความรู้เฉย
ไม่ให้เล่นมุกแบบ
งงใจ
ผมก็งงเหมือนกัน
มุกแปลกมุกแปลก
ผมเล่นมุกแป๊กแต่แบบความรู้มาแน่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทีมโดนทีมโดน
เอ้ยเอ้ยน้องพี่เองพี่ไหวพี่ไหวพี่กำลังไปพี่กำลังไป
อืม
บอกที่ไหน
เหนื่อย
เดี๋ยวพี่
แล้วร้องทำไม มาดีกลัวที่ไหนแต่ร้องนะ
เฮ้ย
คิด
ไม่ถึงว่ะ
ต้นต้นไม้มี
ว่าพี่ร้อง
ต้นไม้ข้างหน้าผมมี
ไหน
ก็
เฮ้ย
น็อกหนึ่ง
มาดิกว่าที่ไหนอ่ะ นี่
จากไหนวะน้อง
พี่ต้องไปไหนทางไหนวะเนี่ยกับปากก็โดนคิมก็โดน
มาร์คให้หน่อยได้ไหมครับกับปะบอยอ๋อผมเจอแล้ว
ของผมน็อกไปแล้วครับ น็อกไปแล้ว
อ่า คิมพี่เอาอีกแล้วมุมนี้
ต่อด้วยดี
เฮ้ยเห็นแล้ว
มันจะตามยิงยากเหลือเกิน
โอ้แล้วนอนเนี่ย
ตัวเดียว
สี่อ่ะคิมจะเหลืออะไรวะถามหน่อยดิ เฮ้ย เก
เอาทำไมพี่หิล่นวะ
น
ต้องเล็งเลยเลยนี่นิดนึง
เล็งเลยแล้วนะ
นู่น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 
โหแล้วคิมใช้ ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี ยิงไกลโคตรห่วย เอ้ยดูดิไม่ไม่ mark บอกด้วยนะไม่ mark บอกด้วยนะ
อืม
เอ้ยดูดิเฮ้ย
มันไปนู่นเลยเหรอ
เฮ้ย เอาโอเคโอเค
ใช่ตรงตรงนั้นนะฮะ ได้ยินเสียงปืนอยู่ ยังยิงกันอยู่
น้องนายแท้อะไม่เคยเป็นเว้ยน้อง
อันนี้บอท
เฮ้ย
เขาน่ารักนะพี่
อ้า
ตรงหมู่บ้าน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 
ภายในเกมขอให้บอก ซื้อกินต้องใส่ถุงใส่
เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไซส์ไลน์ก็ระวังอะไรวะเนี่ยไอ้ย่าไอ้บ้ากาม
โอ้เจ็บโคตรสองตัวเลยฮะ
สวยครับ
หลังหลังในบ้านในบ้านแล้วในบ้านแล้วในบ้านแล้ว บ้านนี้
Watch out!
เดี๋ยวผมช่วยดูนะ
เฮ้ยชิบหายละ
มันจะอยู่ทางไหนบ้างไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ข้างหลังผมก็มา
โอ้
มา
ย
โอ้แม่งไกลจัด
ตรงนี้เนาะไอ้ยตรงนี้เจ็บมาก
พี่ซ้ายพี่ซ้ายพี่ซ้ายไปช่วยเขาก่อน
อ่า เออเออเออ
เอ้ยเดี๋ยวผมเอ้ย เอ้ยได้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 
จุดดึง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 
ดึงจุดดึงเบอร์สองอยู่ไหนเบอร์สอง พี่ซ้ายไปจุดดึงเลยพี่ซ้าย
โอ้โดนแล้วลาดยูอีกแล้ว
มีตัวข้างหน้าพี่มีตัวพี่ข้างหน้าจุดดึง
มันไม่เห็นผมเว้ยคิม ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นพี่เว้ย
ตาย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 
โคตรมันเลยว่ะ กูโคตรมันเลยว่ะ อู้หู กิ๊กกิ้ว แม่งวิ่งมาแอบใต้ต้นไม้
วงแรงไหมเนี่ย
สไปเดอร์แมน
พี่เว้ย คิมมันวิ่งมาแอบใต้ต้นไม้พี่เจอพี่ยิงตาย
ฮะ
เครู้
โคตรฮา
เออเชิดหน้าเข้าวงนะพี่จะดึง
ครับผม
เจอแก้วเจอแก้วสไปเดอร์แมนมันมันคือซุปเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่
Marked a location. Watch out!
ไอตัวนี้มันคือซูเปอร์ฮีโร่
เฮ้ยพี่ชายเอาเรื่องเหรอ
ชายเว้ย ถึงเราจะตายผู้ชายต้องว่า
คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยรออย่างเดียว
I'm recalling a teammate.
มันอยู่นี่มันอยู่นี่พี่ตายยิงหลังยิงดิยิงจากข้างหลังอะพี่ตายมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้
Thanks.
วยิงผมตกต้นไม้แน่มันอยู่หิน ก้อนนี้มันอยู่หินก้อนนี้
Watch out!
ไม่สไตล์แล้ว น้องไม่เอาทรงเลย
คิมคิมยิงหน่อยคิมยิงหน่อยคิมยิงหน่อยเออ เอ้าน็อกไปดิ
ยิงไหนพี่ยิงไหน
เออโอ้โหโคตร
ถึงบอกว่าให้
โอ
ชงนะ
้
ไหวนะ
no
ไอ้เหี้ย โคตรเกรียนโคตรเกรียนกูบอกเลยมุมเนี่ย
โอ้โหไม่น็อกอ่ะ
โซนโคตรแรง
กลับมาบ้าน
ไหวเปล่าโอ้โหไม่ว่าเออ
ได้อีกแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรเลย
นอนยิงยังอยู่ยอดไม้
ดูดิกับพี่เอลสองคน
ไม่ต้องทำ
เอ๊ะ
ดูกับพี่เอลสองคน
อะไรจี
เราไปชุบไทโร่ทำไมซึ่ง
วิ่ง